คุณอาเพิ่งตัดสินผม ผมขอพิสูจน์ตัวเองก่อนนะครับคุณอา
มันไม่มีเหตุผลที่ฉันจะห้ามไม่ให้นายรักกับฟ้า
หรือว่า บูนมีความลับอะไร
แค่เรื่องงานเนี่ยผมก็เหนื่อยจะบ้าตายอยู่แล้วนะ
แต่รักจะไป
นี่รักคุณจะรับเป็ดมากไปแล้วนะ
คนรักกันพูดกัน มองอะไรอ่ะ
มองกล้าม เอ้ย ไม่ได้มอง
เชื่อเราจากว่าไม่ได้มอง อุ้ย
ว่า รักไปคุยกับบูนให้รู้เรื่องให้บูนพูดความจริงอะ ทรายแค่อยากทดสอบอะ แล้วทรายก็ได้รู้คำตอบแล้ว
คุณฟ้า
รักเหนื่อยมากเลยอะ ขอยืมหน่อยนึงนะ
นี่หมายความว่าไง
นายไม่เคยเห็นคนเป็นแฟนกันเหรอ
มหาเศรษฐีกับหมาวัดอย่างแกเนี่ยนะ
ฉันทำให้แม่ของคุณฟ้ายอมรับในตัวฉันให้ได้
อยากพูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง